By PlayPark.
<laughs>
เย
โอเค มาช่วงนี้นะครับจะพาน้องๆครับ
้
ไปลุยครับดนตรีกีฬาสารพัดโอ้ยอะไรก็แล้วแต่เลยที่มันน่าสนใจนะฮะทั้งในสถานที่นอกสถานที่
อืม เออ
outdoor indoor มาหมด
เออ
เจ๋งๆเลยกับช่วงนี้มีชื่อว่าโดดมาเล่น
โดดมาเล่น
นะ
แน่นอนนะคะ มีเรื่องไม่ซ้ำกันแน่นอนในแต่ละอาทิตย์ช่วงที่2ของเรานั่นเอง
ถูกต้อง เราจะแบบให้น้อง heartbeat ตลอดเวลา
Listen to my ไม่
ไม่ใช่
<laughs> เก่าละ
อย่าเพิ่งอ่ะมาก็
เอออ่ะ
กระแสในวันนี้ที่จะมาเนี่ย
อืม อืม
สืบเนื่องมาจากออดิชั่นก่อน
เออนะคะนี่คือท่าอะไร <laughs> นี่คือท่าอะไรรู้ไหมคะ
นี่คืออะไร เป็นชายน้อย พี่พจน์จะมาเนี่ยไม่จ้ะ
พี่ชายกลางค่ะไม่ใช่นะคะ <laughs> เออ
สลับบทกันเลยเปล่า มันจะเป็นในก่อนออดิชั่นมีการแจกบัตรฮะกับคอนเสิร์ตของ
ใช่
Lady Gaga
เออนี่ไงท่านี้ของเฟื่องไง
เออเป็นLittle Monster นะฮะ
ท่าแหละ Little Monster รอรอรัมมัมอ่ะนะ
ถูกต้องนะฮะชื่อคอนเสิร์ตชื่อว่าอะไร
ค่ะ Lady Gaga The Born This Way Ball นั่นเอง
ไม่ใช่อะไรนะพี่ลืม <laughs> ส่งให้น้อง นะฮะก็เราจะมีภาพบรรยากาศครับการแต่งตัวของ
<laughs> นะ ค่ะ อืม
Little Monster ต่างๆนะครับว่าเป็นแบบไหนอย่างไรเด็ดดวงขนาดไหนแล้วก็จะมีแบบความครีเอทีฟเวอร์เวิร์นขนาดไหนเดี๋ยวต้องลองไปดูอยากดูยัง
เออ ใช่ อยากแล้วได้ข่าวว่าแบบเฟื่องก็แอบเห็นภาพข่าวมาเหมือนกันนะเวลาเขาไปเนี่ยมันก็จะแบบว่าแต่งตัวกันแบบจัดเต็มทั้งตามองค์เอ็มวง MV เอยแบบ
อ่า อ่า
Telephone จูดาสงี้มาเต็มหมดเลยนะคะเรียกว่าสาวก
อ่า ครับ
Little Monster ของคนไทยเนี่ยสุดยอดจริงๆเขาแบบว่าจัดเต็มทุกอย่างเอาอะไรมาแบบรีไซเคิลประแดบประเดบประเดบนี่
ถูกต้อง คือมันไม่ใช่อย่างเดียวนะ
อืม
คือมันจะเป็นการทัวร์คอนเสิร์ตที่ไปทั่วโลกเลยทีเดียว
เออ อืม
ดังนั้นฮะเรามาดูกันดีกว่าว่าคนไทยจะเด็ดดวงขนาดไหน
อ่ะ
ไปชมกันเลย
ไปดูเลย
Just put your paws up, 'cause you were born this way, baby.
ผ่านพ้นไปแล้วกับคอนเสิร์ตที่ถูกจับตามองมากที่สุดอย่าง The Born This Way Ball ชน Live in Bangkok ของนักร้องสาวชื่อก้องโลกอย่าง Lady Gaga
Was young, we're all born superstars.
ที่จัดขึ้นที่สนามราชมังคลากีฬาสถานเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคมที่ผ่านมานี้
In the glass of her boudoir.
บรรยากาศในงานก็หนาแน่นไปด้วยเหล่าบรรดา Little Monster ที่แห่มาชมกันอย่างคับคั่ง งานนี้ไม่ได้แรงเฉพาะเจ้าของคอนเสิร์ตเท่านั้น เพราะเหล่าบรรดา Little Monster ก็ออกมาวาดลวดลายในการแต่งตัวที่เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็ม แต่ละคนก็พกความกล้าและไอเดียในการแต่งกายกันมาเพียบ มีทั้งแต่งตัวเลียนแบบ หรือจะแต่งตัวให้แปลกแหวกแนวก็มีให้เห็นไม่แพ้กัน
ค่ะก็ชุดของพวกเรานะคะก็เป็นชุดของจูดาสกับอเลคันโดค่ะ
วันเดียวอันนี้จ้างตัดแล้วก็ชุดจ้างตัดแล้วก็เอาสติกเกอร์มาติดครับ อยากเห็น Gaga ใส่ชุดวงแหวนดาวเสาร์มันจะเป็นยืนอยู่ตรงกลางแล้วก็เป็นวงแหวนนะครับ อยากเห็นชีใส่อีก
คอนเสิร์ตชุดนี้คือเรามีความแตกต่างความแปลกใหม่
ชุดนี้เหรอคะ นาเนียค่ะ หรือไม่ก็หมอคงค่ะ
มีแต่คนบอกว่าเหมือนโกติแต่ไม่ใช่อะหนูไม่ใช่โกตินะคะ เป็น Little Monster ค่ะ เป็นลูกของ Lady Gaga ดูตา ก็รู้ตั้งแต่ว่ารู้ว่า Lady Gaga จะมาพวกเราก็ค่อยๆเริ่มทำหานู่นหานี่มา จนวันสุดท้าย
ทำให้เรียบร้อย
ใช่ แล้วแต่งตัวกันตั้งแต่ตี 2นะคะเนี่ย ชุดไทยสบายเฉียงค่ะ เพราะว่า Lady Gaga เคยบอกก่อนจะมาเมืองไทยว่า Lady Gaga อยากใส่แบบสบายเฉียงค่ะ
เป็นชุด Millennium Monster เพราะเมื่อเขาพูดถึง Monster เราแล้วก็ท่าของเขาอย่างเงี้ย เรานึกถึงตัว T-Rex มันก็เลยมีหางมาด้วย <laughs> ใช้เวลาเตรียมตัวประมาณเดือนหนึ่งนะคะ เพราะว่านี่คือพวกกล่องน้ำผลไม้ แล้วก็อันนี้เป็นม็อบถูพื้น รู้สึกว่าจะเห็น Gaga ใส่มาหมดเกือบทุกแบบแล้วนะ อะไรที่ใครเขาไม่กล้าเนี่ยคุณเธอกล้า ถ้า Gaga สามารถออกแบบคอนเซปต์ที่ใช้ของรีไซเคิลได้เนี่ยนะ ก็จะเป็นแฟชั่นที่ช่วยรักโลกแล้วก็ใช้หัวคิดด้วยค่ะ
ดูแล้วงานนี้เหมือนกับงานแฟนซีที่สาวก Gaga ขนเอาทั้งวิกผม เครื่องประดับ ถุงน่อง การแต่งหน้าและการดีไซน์ชุดที่เห็นแล้วต้องร้องว้าว ส่วนใครที่ไม่ได้เตรียมตัวมา ในงานก็มีเหล่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้า ที่คอยจำหน่ายเครื่องประดับตกแต่งร่างกายที่เก๋ไก๋ไม่แพ้กันค่ะ ยังไงงานนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ Lady Gaga ที่ทำให้เรานั้นได้รู้ว่าอนาคตของเราเนี่ย จะมีดีไซเนอร์คนไทย รุ่นใหม่ไฟแรงที่จะมาเขย่าวงการแฟชั่น ให้โด่งดังและก้าวไกลระดับโลก เพราะดูจากการแต่งตัวของแต่ละคนในงานนี้ เห็นแล้วต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมคะพี่ปรุงพี่เฟื่อง
เอ้
ว้าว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 
ยเป็นไง
สุดยอดเรียกว่าสาวก Little Monster ของไทยนี่แซ่บเวอร์
ที่ชอบอะ
เออ
โกติคิดได้อะคือเดี๋ยวคืองงสรุปคือเป็นผู้หญิงใช่ไหมแต่มีคนบอกว่าโกติอะน่าสงสารมาก
น่ารัก เออ แต่คือดูไปก็แอบมีส่วนนะ
แม
ไม่เดี๋ยวเฟื่องชอบคนเนี้ยที่แบบเห็นคุณพี่ที่เขาแว่นชมพูป่ะคะ
่ อ่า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 
เออ คือคนนั้นจะบอกว่าเขาหนีลูกมาเที่ยวนะคะ <laughs> น้องๆนะคะเขาหนีลูกมาแล้วก็แต่งแบบว่าอดงอแดปแบบรีไซเคิลเลยนะเขาบอกว่าถ้า Gaga จะใส่ชุดแบบรีไซเคิลเนี่ยก็จะช่วยแบบว่าลดโลกร้อนเลยไปด้วย
คือเข้าใจ อ่า ลดร้อนและไหนๆนะฮะในวันนี้เนี่ยได้ดูเหล่าสาวกของ Little Monster ไปแล้วนะฮะปรุงครับก็มีการนำเสนอฮะ
อืม
น้องเฟื่องครับ
อืม
สาวสวยของเราฮะในแบบฉบับ Little Monster ถ้าเกิดน้องเฟื่องไปเขาเรียกว่าคอนเสิร์ตอะไรนะ
The Born This Way Ball ไปกินแปะกล้วยบ้างนะลุงปงนะ <laughs> เออ
<laughs> นั่นแหละ นั่นแหละบอก ช่วยใช่ไหมไบโอกิโกเดี๋ยวนั่นแหละก็จะดูกันว่าน้องเฟื่องเนี่ยจะเป็น Little Monster ในแบบไหนทีมงานฮะขอภาพเลยครับแปลว
เออนิดนึง เออ ค่ะ อ๋อ อะไรนะ
เซเลอร์มูนตา
นี่คืออะไร
ตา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 เคยดูเปล่า
เฮ้ย
ถามก่อนเคยดูป่ะ
เด็กๆเด็กๆเล่นกัน
นี่ได้อยู่นะไหนยืนซิไหนยืนไหนยืนนิดนึงนี่กระโปรงสั้น
เออ แปลงร่างปะคะ
และดูนี้
ด้วยพลังแห่งจันทรา พี่ปรุงคิดว่ามีรูปแบบนี้คนเดียวหรือเปล่าคะ
มีอะไรฮะ พี่รู้อยู่แล้วว่าเธอต้องเตรียมมาเหมือนกันเอามาเถอะเอามาเถอะ
มาค่ะไปดูรูปของพี่ปรุงกันค่ะที่เฟื่องเตรียมมา
อกตู้มากอะ
กินเยอะใช่ไหมคะเห็นบอกว่าชอบไปเคี่ยวไปกิน
คือพี่ตู้ขนาดนั้นเลยเหรอไม่นะ
ไม่คือแบบนิ้วเนวนี่หายไปแล้วไง
เป็นป้อมเป็นข้อต่อนะฮะมันเอเลี่ยนเลยทีเดียวอ่ะแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับต้องขอขอบคุณด้วยนะสำหรับเกมออดิชั่นนะครับที่พาน้องๆนะฮะผู้โชคดีครับ
อืม
ไปร่วมกิจกรรมคอนเสิร์ตมันๆแบบนี้ฮะกับกิจกรรมมันติดขอบนะฮะกับคอนเสิร์ต
อืม อืม
Lady Gaga ฮะ The Born This Way Ball นั่นเองแต่ที่สำคัญครับเห็นการแต่งตัวแบบนี้เป็นเซเลอร์มูนหรือชุดวันเกิดนะฮะหรือว่าจะเป็นแบบโกติอารัมบอยหรือจะเป็นคุณแม่ไม้ม็อบนะฮะก็
ใช่แล้ว อืม ค่ะ นะคะ
แต่งไปเถอะ
แต่งไปเถอะ
แต่ที่สำคัญ
ต้องแต่งตัวให้ถูกกาลเทศะนะคะน้องๆเราเป็นคนไทยเนี่ยยังไงเราต้องแต่งตัวให้รู้จักมิดชิดนะคะยิ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยต้องรักนวลสงวนตัวแบบชุดวันเกิดเมื่อสักครู่นี้นี่ไม่ได้นะคะ
ถูกต้อง ถูก ที่สำคัญแต่งตัวให้ถูกกาลเทศะด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็
ใช่แล้ว
มีความเป็นตัวของตัวเองได้แต่ต้องอยู่ในกรอบนั่นเองนะฮะยังไงก็ฝาก่เรื่องนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับแต่ตอนนี้พักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับอยู่กันต่อด้วยกับรายการ
เออ ใช อืม
Say Play by PlayPark
Say Play by Play Park
By PlayPark.